เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เพื่อความอยู่รอดเนาะ FC ทุกท่าน ปลาเป็นอาหารของเราเอกกี้ก็ขออนุญาต นำปลา ไปทำอาหาร กุ้ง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  โอ้ คุณเธอจ๋า นี่นี่นี่กุ้งกุ้งกุ้ง กินใส่ส้มตำนี่ เอาทางให้เด เจ้าจะกินหนึ่งปลาเหรอวะ
ปลามันตัวน้อย
บ่เอาแต่กุ้งเอาแต่กุ้งบ่
เอาไหมเอาไหม
งั้นเดี๋ยวนะ
ตัวไหนตัวมีตัวใหญ่ป่ะ
มันมีอยู่พอแต่ว่า ไม่ถูกใจใช่ไหม
ไม่ถูกใจมัน
เธอไม่ถูกใจสิ่งนี้ใช่ไหม
แมน
นี่คือไม่เอาใช่ไหม
ปล่อยไปจ้ะ
จ้ะเอาแต่กระรุ่งใช่ไหม
จ้ะ
ปุ๊บ ปุ๊บ ไป ไปไปโอ้ยแต่กุ้งก็เยอะอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเชียเธอเชียอีนี้นะจ๊ะอีนี้นะ อือหือ ปลาขาวก็มีเธอ โอ้ยกุ้ง
ปลากุ้งกุ้งเยอะ
กุ้งได้หลายอยู่เว้ย กุ้งได้หลายอยู่พอได้เลี้ยวอยู่ได้นี่นะ ไปซื้อส้มตำแล้วมาโรยกุ้งใส่ได้ไหม กินส้มตำกับกุ้งสด เนาะ จัดไหม จัดไหม
เอาสิ
นี่อ่ะปลาออกปลาสงปลาซิวออกให้หมด
อุ๊ย
โอ้นี่ได้อยู่ได้อยู่อู้กระเด้งกระดอนเอา หลังจากไม่ได้กินมา นานโดน เอาอีกสักบาท เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักบาทเนาะพี่น้อง FC ทุกท่าน นะเรา หาอาหารก่อนนะครับกินเที่ยงกินแรงพี่น้อง FC นะครับไหนกุ้งมากินเบิ่งดู นี่ได้เลย กุ้งเริ่มมีแล้วเนาะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเดี๋ยวรออีกยกอีกสักบาทสองบาทเนาะพี่น้อง เอาอีกแล้วอีกหนึ่งบาทพี่น้อง FC ทุกท่านรอบแรกผมประมาณเดียวผมจะให้ คุณปุ้ย เขาจัดการดูนะครับ
แล้วล่ะ ประมาณแค่เก่าล่ะ
โอเค
เสื้อเบอร์
ระวังนะ ระวังไม่ตกน้ำนะ
เห็นไหม
อุ้ย ได้ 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 ไหน ไหน
ไม่มี
อันนี้นี่ได้อยู่ เอ้า ตักพอได้ตื่มกันอยู่นี่ เห็นบ่นะ หั้นดิ กุ้งหั้นดิ โอ้ ตัวเล็กว่ะรอบนี้ หรือว่าเรายก เราเร็วเกินไป อ่ะ พอได้ตื่มกัน
ยังละน้อยหนึ่ง
เอาน้อยหนึ่งก็เอา กุ้งตัวเดียวก็ยังเคยนิทานเห็ดดอกเดียวก็เล่าให้ฟังแล้ว ก็ยังสิบ่เอาอีกบ่กุ้ง เดี๋ยวเถอะเธอนี่
เออ เออ
จัดไป เออ เอาปลาออกก่อน นั่นแหละไม่ไง โอ้โห
ไกลขนาด
โอ้ ทั้งปลาทั้งกุ้งโยนไปให้หมดเลย แล้วเราจะเอาอะไรกิน
เออ เออ หมดค่ะ หมด
เธออยู่กับฉันเธอลำบากไหมจ๊ะเธอจ๋า อ่ะ จ้ะ ต่อไปไม่ต้องกลัวลำบากนะ ฉันจะไม่ให้เธอทำอะไร และฉันก็จะไม่ทำอะไร เราจะนอนอยู่ทั้งวัน
ดูสิ แล้วเราจะอะไรกินกัน
ใช่ ดูสิ
ดูสิ
เราจะกินอะไรกัน เออ เอา ทำนี้ก็ได้แล้วนี่คุณนะ ถ้วยหนึ่งคุณ เจ้าล้างไว้โลดนี่ ก้อยก็ได้นี่
ถ้วยหนึ่งวะ
นี่ ได้นี่ เห็นไหมนะ ก้อยเลย ล้างเลย จะกินก้อยหรือกินกับส้มตำดีวะนี่ หลายเติบด้วยนี่ พอแล้วนี่ไป เอาวางไว้เผื่อได้ปลา เพราะว่าอากาศเริ่มร้อน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะกินเมนูนึ่ง นี่ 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 ไว้มุมนั่น เออ มุมนั่นบ่
มุมนี้แหละ
มุมนี้เหรอ เราจะเอาไว้กินเมนูนึ่งปลา เมื่อวานไม่ได้กินเลยเนาะ เพราะว่าน้ำน้อยเมื่อวาน วันนี้น้ำหลายแน่จักหน่อย จับยาก เราก็เลยอยากกิน เมื่อวานจับง่ายๆ เราเลยไม่อยากกิน <laughs> เอาไปไป เออ พี่น้อง FC ตอนนี้ <clears throat> เราก็ได้น้องเนาะ ก็ลง เห็นไหม ถุงหนึ่งพี่ พอได้พี่ แต่พอกิน
ถุงหนึ่ง
เออ พอได้กินอยู่ ล้างดีๆ เดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกก่อน เพราะว่าไปรับของให้พ่อเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย